สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีบ่าวโบ
สบายดีสบายดีไอ้ทอง
โอ้ยพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเบิดสุปูสุคนเนาะ
อ่า อืม
กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อื ม
มื้อนี้ กินข้าวนอกบ้านพี่น้อง
ปะโท
มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมื้อนี้บ่าวโบเลี้ยงคือเก่า
อีกแล้ว
อยู่จังหวัดพิษณุโลกพี่น้อง
พิษณุโลกคำขึ้นนี้
แม่น มาพี่น้องมื้อนี้บ่าวโบเลี้ยงก้อยลาบก้อยขมอีกแล้วพี่น้องกับต้มขม
ก้อยพิษณุโลก
ก้อยพิษณุโลก ออกต่างจังหวัดต้องกินพี่น้องมาแซ่บๆกันบ่อะไรใหญ่ห่างก็จะลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าลุยพี่น้อง
อาด
เสียดายเสียดายบ่มีน้ำแก้ข้าวมาพี่น้องเอาลุยอาจารย์
ลุยข้าวเหนียวยองไปเลย
นี่ผักกับผักแกม
ผักสะเดาริมถนนว่าซั่น
บ่ค่อยหลายพี่น้อง นี่ผักสะเดา
อันนี้เขาแถมมาบ่
ตัวไหน
ผักกระเดานี่แหละ
บ่แล้วเก็บเองอยู่ริมทางพี่น้องนี่
นี่
สะเดาหลายคัก
ดิบๆเลยได้ผักกระเดาเนี่ยปกติผักกระเดาเนี่ยเขาต้องลวกก่อนเนี่ยแต่ว่าขมๆเลยมื้อนี้สดๆเลย
แม่น อันนี้ เขาเก็บเองเด้เขาเก็บเอง มัน
มาคำแรกแหกหมานทุกท่านเลยนะขออนุญาตเด้อเจ้าของซ่องพี่น้องเอ้ย
มา เอา
ลาบพิษณุโลก
ลุยน้ำกัน มาพี่น้องคำแรกแหกหมานนี่ จะเอาสะเดาสดๆขมๆขมจนขมพี่น้อง
ขมอีก โอ้ ย
มาแซ่บๆพี่น้อง ก้อยพิษณุโลกมื้อนี้บ่าวโบเลี้ยงคือเก่า
เก่า
คำใหญ่ๆพี่น้องมา
ขอแรง กะหล่ำ
จวดจัด พี่น้อง
โอ้ย อันนี้มันยังเนี่ย
มันจะมีไอ้ต้มน้ำพี่น้องต้มขม
ต้มขม
แม่นต้มเครื่องใน ต้มรวมเครื่องในพี่น้อง มา
ต้มพิษณุโลก
เกือบได้ตัวนี้นี่คือเกือบได้พี่น้อง เกือบตัววิญญาณนะ
ไม่ได้นะ
<laughs> มาพี่น้อง
ซื้อเอาไว้ทำไม เป็นไงส้ม
แสดงว่าต้มขมหรือต้มสมวะเนี่ย
ต้มส้มต้มแซ่บ
ต้มสมต้มแซ่บ โอ้
โอ้มีตับผมเนี่ย
ธรรมดาแล้วมันมี ก้อย โอ้พี่น้องมาแซ่บ
มื้อนี้ให้ได้คือผักกระเดาเนี่ย ขมคักเนี่ย
เก็บมาสดๆใหม่ๆพี่น้อง บ่ได้ลวกบ่ได้เผา
โอ้โห
กินสดเลย
โอ้โห
เฮ็ดมันงามคักกระดอก
ขมปิดเลย
ป้าครับ สุดหน่อยเข้ากันครับ ยุบคำใหญ่ๆทุกคน
มื้อนี้พากันเดินทางมาผ่านนครสวรรค์พี่น้องเอ้ย
เออ
ไอ้ท้องเพิ่นว่า ป๊าดผักกระเดาริมทางคืองามแท้ว่าซั่น ก็เลยชวนกันเก็บผักกระเดามาผักกระเดาจะกินกับอีหยังว่าซั่น
กับก้อย มันต้องเข้ากันดี มาโบนแล้วก็จัดให้ทุกคนนะ
จำก้อย ก็เลยชวนกันหาซื้อก้อยซื้อลาบกันก่อนนะว่าซั่นห่วย พิษณุโลกสิมีก้อยมีลาบบ่ว่าซั่นลองเบิ่งแล้ว
โอ้ยหาจนคำไปหน่อย <laughs> ตามที่เจอ อุ้ยมาโบนแลนตั้งได้ผล ตามที่เจอ
ถ้าไผบ่เชื่อนะความขมของผักกระเดาอะ ผักกระเดาสดนี่ขมปิดเลย
คม แต่ว่าแซ่บ
เดี๋ยวจะมักเลยพี่น้องเอ้ย ต้มนี่ก็ส้มปิดเด้อ
ก็ว่าอยู่ แซ่บ แต่ว่าให้ต้มมันบ่คือกันเนาะ
บอกคือถูกเลย
คือกัน แต่ละจังหวัด
ตรงพิษณุโลก
บอลผักสะเดาเนี่ยข่อยเนี่ยสุดยอดแล้วเนาะสุดยอดเลย
เป็นไง
มักของมักแซ่บคัก
โอ้โห ขมอีกขมแห้ง
ของมักเลย โอ้พี่น้องตับเลยเนี่ย มาแซ่บๆน้ำปลาทอง
รสชาติทั้งก้อยทั้งนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหน่อยเนาะ
ลาบแบบโสลาบละเอียด ลาบอุดร
บ่คือกัน
บ่คือกัน คนละอย่าง
แซ่บคนละอย่าง
คนละรสชาติ
จำไม่ได้
โอ้ยจำมันยัง
อย่างมันหมดล่ะ
ยุบแล้วนะ อันเบิดยังจะหน่อยกินบ่เบิด
เคยไหมพี่น้องเอ้ย
มันกินบ่เบิดแล้ว
จำ
มีแต่ยอม ประหยัดอย่ากินบ่เบิด
มื้ออื่นเนี่ย สิพากันไปกินลาบเหนือ
โอ้ลาบเหนือเลยว่ะ ลองเบิ้งลองเบิ้งพี่น้อง โอ้โหยุบคำใหญ่ๆ
โอ้โห เคยมีบ่พี่น้องเอ้ย กินลาบในห้องแอร์
สวย เบิดเท่านั้นแหล้ว
ร้านลาบในห้องแอร์ แซ่บอยู่
โอ้เผ็ดเนาะ สุดยอด จุบเอา
ต้นมักจำ
จุบเอาจัน
ยุ่งบ่ค่อยสาใจอ่ะ
จุบเอา
ยุ่งบ่ค่อยสาใจจำมันขายใจ ต้นหาตอนก่อน
ฟักสะเดาหลายหลายทุกคนจะสอน
บ่ไหวไอ้คมหลาย ผมแห้ง
แต่ว่าข้อยนี่มัก ตอนข้อยไปเก็บหาหมอนั่นเก็บซอยมาโอ้อยู่หน้าร้านข่อยบ่อึดมันว่า
อืม
เก็บจนบ่ทันเก็บให้ พระเจ้าเก็บให้ เก็บซอย อยู่ริมทางพี่น้องเอ้ย ลงไปไอ้ ข้างริมทางก็มีแต่บ่อ
อืม
เลิกๆเนี่ย ดึงมากกับหักซ้ำ
ยังหักอ่ะ
เนี่ยต้นสะเดา
ว่า นี่ฮะ
สุดยอด
เป็นน้ำเบิ่งทอดไปน้ำ
บักขาว คำยังไง
ว่า แสบเที่ยวหิวอ่ะ
สองอย่าง
อืม
ผสม ต้องแซ่บต้องหิว
อืม
ต้มหนึ่งก็แซ่บแล้วกันนะคน
โอ้ย
ต้มใส่มะนาว
ส้ม ต้มส้ม
ต้มสมต้มมะนาว มันก็สมอีหลี หน่อย อะไรซับกับไอ้ต้มยำนี่ไหม
<laughs> อืม
ต้มยำเนื้อ
ท่านผู้ชมเคยกินบ่ แบบว่าต้มเนื้อเปื่อยนะ ไปตำกับ น้ำส้มสายชู อันเดียวกันเลย
สุดยอด แล้วค่อยว่า
นะ
บ่เข้ากันนี่กัน
แม่น
บ่เข้ากันเลย แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะ
อืม
คนมักเขาว่าแซ่บ
จับมันเลย
เรียบร้อย
เคยมา
เต็มที่เลยค่อย
เดี๋ยวภาษาจะได้เนี่ยยุบก่อน
คำใหญ่ๆพี่หน่อย บ่เบื่อจำเอา ขอยุบเอา
มาเด้อจำยังคอยแสบเนี่ย เอานี้จะเป็นไหน
ต้นนี้นี่ค่อยมัก คัก คันลนไฟนี่ให้แซ่บผักอันนี้
โอ้โห แซ่บไหม
นะ
โอ้จึงจัง
แต่ว่าใส่แดดเนาะเผ็ดเนาะใส่แดด สุดยอด
แซ่บเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ ถ้าบ่แซ่บก็ จักสิว่าแล้วต้มยำแซ่บเนาะ มา
จังไม่ได้ขายจัง อิ่มเพื่อน
ปลาพี่น้อง ก้อยนี่แซ่บเด้ ก้อยละเลียดอีกต่างหาก
เผ็ด
โอ้ยสุดยอด เครื่องมันถึง
มื้อนี้ กินก้อยพิษณุโลก มื้อเนี่ย ไปกินลาบจังหวัดแพร่ แล้วไปกินที่จังหวัดน่าน
กินอาหารเหนือแล้วบัดนี้พี่น้อง อู้เผ็ดแห้ง เอาพี่น้อง คำสุดท้ายอู้คำใหญ่ๆโอ้พี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้อง มา
อู้ แซ่บไหม
แซ่บ
เผ็ดแห้งทุกท่านเลย
โอ้สุดยอดพี่น้อง
สุดยอด
แซ่บจังซี่ ลาบก้อยพิษณุโลกนี่ก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งพี่น้องแต่ว่าต้มนี่
ส้ม
ลักษณะคล้ายๆกับต้มยำพี่น้องก็แซ่บอยู่ โอ้สุดยอดพี่น้อง เอาอีกนานเท่านั้นพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเก่า พี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สบายดีบ่าวโบ
ไม่นะ
โอ้ยบ่าวโบละเรียกอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอด บาย
โอ้ย